เนื้อ
เนี่ยสวย
สวย
อืม
อืม
ไหนโอ้
เอ่อสเปคของเฮียเขาเป็นไก่ฉีกหน่อย
เป็นเนื้อไก่ฉีกเนาะ
ใช
ค่ะ
่
โอเค
เจ๊นั่งนั่งก่อนค่ะ
เอาไปวางไว้ให้เขาเลย
ให้เฮียเอาใส่ถุงใส่ถุง
ใส่ถุงเลยใส่ถุง
เอาละ
เอาวางไว้นั่นแหละไม่เป็นไร
ใส่ถุงเลย
เฮียเขายังไม่
อ่ะค่อยๆแกะ
อืม
ถ้าเป็นของเจ๊เขาจะออกนิ่มหน่อย ถ้าของเฮียต้องเป็นไก่ฉีก วันนี้เข้ามาซื้อผลไม้กันเหรอจ๊ะ
ก็มาเที่ยวเนี่ยล่ะ ดิ่งมาหาเธอเลยนะจ๊ะ
ดีนะมาตรงที่ว่าของเข้ามาพอดีเลย
อ่ะดูดิโอ้อาแกะโอ้โห
ถ้ามาเมื่อวานนี่ของยังไม่มา
โอเค ดูสิครับรอนนี้ใหญ่ไหม
วันนี้
ใหญ่เปล่าไหนดูสิครับ
น่าจะเละไม่มี
ที่ว่าได้
test test เอาแกะออกมาเลย
ไม่มีอ่ะ
ได้
อ๋อไม่
ไม่มี
ได้เนื้อที่
ใหญ่
ไม่มี
ตกใจหน่อยใช่ไหม
เอ๊ะรอนนี้อาจจะใหญ่เนี่ย
จ้ะ
ลูกนี้สี่โลขีดนะ ไหนดูซิโอ้โห
ใช่ เอาไปเลย
เอาอู้แกะ
ช่วงงานเอ็กโปใช่ไหม
โอ้อ่าโอเค
อ๋อ อ๋อใช่คือช่วงนั้นน่ะ เหมือนกับคนเข้ามาเยอะแล้วทุเรียนมันไม่ทัน ไม่ใช่ว่าเราเตรียมกันไว้ไม่เยอะ.